พวกเขาทุกคนรักสามัคคี พวกเขาทุกคนรักสามัคคี ลุงพลคนเทือกเขาภูพาน ถิ่นหนองหานผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตนเคียงกายจงสู้ต่อไป ให้ถึงฝั่งฝัน จำปาดงเฮามาโฮมกันมาร่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน ถิ่นภูไทยกว้างใหญ่เหลือล้น ผู้ไทยสกลเด้อกุดเรือคำผู้ไทยสกลเด้อกุดเรือคำลมพัดบนขึ้นฮอดลุงพลคนสกลนคร ไม่ต้องจากถิ่นฐานเมืองนอนไม่ต้องบินจรดังนกไร้รัง บ่ลืม เอฟ ซี ลุงพล ขอบคุณทุกคน มาเป็นแห่งใจ ขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณจากใจเด้อ เอฟ ซี ลุงพลขอบคุณจากใจเด้อ เอฟ ซี ลุงพล ลุงพลคนเทือกเขาภูพาน ถิ่นหนองหานผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตนเคียงกายจงสู้ต่อไป ให้ถึงฝั่งฝัน จำปาดงเฮามาโฮมกัน มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน ถิ่นภูไทยกว้างใหญ่เหลือล้นผู้ไทยสกลเด้อกุดเรือคำผู้ไทยสกลเด้อกุดเรือคำ
ครับ เอาจักเพลงตัวสามเพลงรวดแล้วไปอย่าง
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
อันนี้ก็เป็นการลำนะครับของแม่บ้าน สอน สอนละสีนะครับ ตำบลบ่อแก้วอำเภอ บ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้ก็ ลุงนะครับกำลัง กำลังเล่นนะครับ เดี๋ยวครับกำลังหยอกเล่นกับเด็กๆอยู่นะครับอืม
ลุงลุงกับป้าครับนางรำจะขอถ่ายรูปด้วยครับ <laughs> เลี้ยงเลี้ยงแถวรอเลยครับเด็กๆกอดอยู่ครับตอนนี้กระดุกกระดิกตัวไม่ได้
อืม
ตั้งแถวรอเลยครับแม่ เออตั้งแถวรอเลย
นางจะไปทนทีบรู้มาแม่ไม่รู้เอ้ย
อืม เออยี่สิบสี่คนขึ้นหน่อยนะยี่สิบสี่คนล่ะ
ยี่สิบสี่ปากกนับได้ยี่สิบสี่
ไปใช้แล้วเลย
แม่นไปเข้าห้องน้ำบอ
อืม
มันเป็นเป็นห้าหกห้าหกไง
เออ
เออเขาแถวห้าแถวหกแถวห้าแถวหกเขาเขาเขาสลับแถวไอเขา
โอ้ห้าหกบอก โอ้ สิบยี่สิบสอง
เออยี่สิบสองบอโอ้ยี่สิบสองสา
อืม
ห้าหกห้าหก
เพราะว่านับแล้วนับอีกนะ
เออ
ตัวนี้ก็ นะครับ
เอ้กดไลค์กดไลค์นะฮะ
ร่วมถ่ายรูปนะครับกับ นางรำนะครับแม่บ้านนะครับสรศรี วันเด็ก มันต้องหาโอกาสมาโรงเรียนเลย <laughs> เรียนบ่ เต็มบ้านเต็มบ้าน <laughs> อ่า เอาถ้าบแลนน้ำหลังสงสัยไปถ่ายอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมันมาก่อน
อืม แม่นแม่น
คือนานมาแท้เลยเพิ่งเอาละเนาะไปถ่ายอยู่โรงพยาบาล
<laughs> แต่เฮ็ดหยังอยู่พูนวะคือบ่ไปนำกัน
อืม อ่าครับตอนนี้ก็มาเยี่ยมเยียนนะครับที่โรงอ่าเรียนนะครับบ้านสรศรี ตำบลบ่อแก้วอำเภอ อ่าบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ อ่าต่อหลังจากนี้เราก็จะเดินทาง อ่าไปมอบนะครับสิ่งของนะครับที่ อ่าโรงพยาบาล นะครับโรงพยาบาล บ้านม่วงนะครับบ้านม่วง นะครับบ้านม่วงจังหวัด สกลนครนะครับ วันนี้เราก็ได้แวะนะครับมาเข้ามาโรงเรียนนะครับเพื่อเพื่อมาเยี่ยมเยียน นะครับโรงเรียนนะครับโรงเรียนนะครับตอนนี้ นะครับก็จะมีครูบาอาจารย์นะครับโรงเรียน นี่นะครับเป็นโรงเรียนบ้าน บ้าน สอนนะครับบ้านสอนละสีนะครับ ก็จะมีเกษตรพอเพียงนะครับมีโรงสีบ่อเลี้ยงปลานะครับ นะครับบ่อเลี้ยงปลานะครับแปลงเกษตรนะครับ ในโรงเรียนด้วยนะครับ นี่นะครับตอนนี้
ใกล้กว่าใช่ไหม โอเคได้ได้
อืม
ครับเอาน้ำไปลงที่โรงพยาบาลบ้านม่วงกัน แล้วก็ไปที่แม่น้ำเที่ยงเนาะ แล้วก็ออกไปที่ปานอน
อืม ครับเราก็จะเดินทางไปที่ โรงพยาบาลนะครับต่อไปนะครับ เพื่อปล่อยมอบ มอบ นะครับสิ่งของนะครับเราก็จะออกเดินทาง เวลานี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ